น้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ โอ้ไปสอบกระเป๋ายาละพุ่น เพลงพิณมันมีตังค์ไหมในนั้นน่ะ ไหนเออแม่ขอเงินสองพันนะมีปะ
เงินเงินสดสองพันอะไรแบบจำดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ซอง ให้ทองกี้ทองกี้จะบวชนะคะ พี่น้องก็เลยสิ ไปใส่ซองไปส่งซองเพิ่นแล้วก็จังสิไป อ่านครพนม วันนี้แม่นุ่นก็ได้ทำเหรียญโปรยทานนะคะ ไปร่วมบุญนำนะคะ ขอบคุณยาหนอม <laughs> ฮอจนแล้วหนึ่งพันเหรียญ เออพากันนั่งฮออยู่มื้อนั้นยาสวยยาพิน ยาหนอม โอ้โห เออพากันนั่ง ไหนลูกแม่แม่จะไปทำงานหนา บ๊ายบาย บ๊ายจ้า จุ๊บจุ๊บด้วย
จ้า
จุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บไปส่งส่งจุ๊บไป
เร็วๆอย่าฆ่าตะเล่นหลาย
จุ๊บไปเลย เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บเยอะ
เอ้ ย รักรักแม่หน่อย รัก
หงา
อืม แต่ญาตินะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บนะ เฮ้ย
เอาน่าแม่ละเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปดูเบิร์ดเบิร์ดไปดูบิ๊กเบิร์ด
ดูเบิร์ดเบิร์ดกับญาติ
ไปดูบิ๊กเบิร์ดไหนบิ๊กเบิร์ดอยู่ไหนบิ๊กเบิร์ดอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวไปครับยาก่อนพี่น้อง
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะคะ
เออ
บ๊ายบายกันนะ
เดี๋ยวหนูนอนกับญาตินะคะ เออไปดูเบิร์ดเบิร์ดค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> ตัวเอาพี่น้องเด็กไปเบิ่งนก
พี่น้องรอไปแล้วรอไปแล้ว